Where am I going?
มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass สูงถึง rate 15 และยังรับกดผล game pass rate 10 เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็กลับมาเจอเด็กเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราอยู่ในช่วงที่มีชื่อว่าสปอยไม่พักนั่นเองนะครับผมนะสปอยไม่หยุดไม่หย่อนไม่พักไม่ผ่อนเลยนะครับผมนะ GM จ๋านะครับผมนะอันดับแรกเลยนะครับผมนะต้องขออภัยเรื่องของเสียงก่อนเลยนะครับผมนะเพราะว่าเวลาที่พี่อัดคลิปในตอนนี้นะครับผมนะเป็นเวลาประมาณ5ทุ่มนั่นเองนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะดึกเลยนะครับเพราะว่าที่บ้านพี่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมนะขออภัยเรื่องเสียงเลยอย่างแรกนะครับผมนะและอย่างที่สองนะครับผมคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่นี่มันเกม Anime Fighter นี่นานะครับผมนะมันเกี่ยวอะไรกับ Blox Fruit คือพี่จะบอกว่ามันไม่เกี่ยวเลยนะครับผมนะคือพี่เล่นเกมนี้อยู่แล้วพอดีแบบมีการแจ้งเตือนจากทวิตนะครับผมนะพี่ก็เลยพับหน้าจอไปดูนะครับผลปรากฏว่านะครับผมนะมีการแจ้งเตือนหรือว่ามีการ spoil เกี่ยวกับทาง Blox Fruit นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งมันเป็น trailer หรือว่ามันเป็น sneak peek นั่นเองนะครับเหมือนเขาจะบอกนะครับว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปฟัง spoil นะฮะโอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ใน map Blox Fruit แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาสานต่อจากการสุ่มผลเดี๋ยวนะเสียงอะไรแปลกๆวะเฮ้ยอ่าฮะ ชัดเจนนะพ่อหนุ่มแหม รับ quest ไว้ซะด้วยนะครับผมนะฮะก็ ID นี้เลยนะครับผมนะตามนี้นะครับผมเจอที่ไหนก็ฝากแบนฝากรายงานด้วยแล้วกันนะครับผมนะเราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับผมนะอยากฟาร์มก็ปล่อยฟาร์มไปนะครับเฮ้ยผลเกิดพอดีเลยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปหาผลก่อนละกันนะครับผมนะคลิปวิดีโอนี้มันอาจจะสั้นไปนะครับผมนะก็อาจจะเพิ่มความยาวของวิดีโอโดยการหาผลนั่นเองนะครับถ้าใครไม่ชอบดูเกี่ยวกับการหาผลสุ่มผลนะครับผมนะก็สามารถกดข้ามหรือว่ากอข้ามไปได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปหาผลกันก่อนนะครับน่าจะอยู่ทางด้านเกาะคาเฟ่หรือเปล่านะครับไม่น่าใช่นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เจอผลเลยแล้วกันนะครับผมนะขออนุญาตหาผลแป๊บหนึ่งนะครับโอเคฮะตอนนี้เราก็เกือบจะเจอผลแล้วนะครับเฮ้ยผลอะไรวะเรียบร้อยเลยนะครับผมนะฮะเป็นทางด้านของผลสปินนะครับผมนะเป็นผลใบพัดโง่ๆอันหนึ่งนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราเอาไปแจกผู้เล่นกันดีกว่านะครับผมแล้วก็ไปที่คาเฟ่ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะหลังจากที่เรามาคาเฟ่นะครับผมแล้วขออนุญาตโยนทิ้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะฮะใครอยากได้ก็เอาไปเลยนะครับผมนะฮะและต่อมานะครับผมนะจะเป็นการสุ่มผลจากสูตร FC ทางบ้านนั่นเองนะครับผมนะมาดูซิว่าในคลิปวิดีโอนี้จะได้ผลอะไรนะครับผมนะฮะเสนอโดยคุณน้องนะครับผมนะชาไทยใส่ลำไยนั่นเองโอ้ยชื่อแต่ละคนเขาบอกว่าสู้ๆนะครับผมนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้นะครับผมนะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะฮะ1นะครับผมนะตีเจรามี่นั่นเองนะครับผมนะ2เก็บกล่องทองนั่นเองนะครับผม1กล่องนะครับผมนะแล้วก็3เนี่ยกดสุ่มนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะเขาบอกว่าได้ผลสั่นนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าพี่จะสุ่มได้ผลอะไรนะครับขออนุญาตไปตีเบลมี่ก่อนละกันนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะเบลมี่เกิดพอดีนะครับมาเรียบร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปที่คาเฟ่กันต่อเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องทองก่อนนะครับผมนะฮะไปเอาอีกแล้วนะครับผม อะไรวะแบบนี้นะครับโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะไปครับเฮ้ยคุณผู้ชมครับเป็นทางด้านของผลช็อปช็อปนะครับผมนะราชาช็อปช็อปกลับมาแล้วนะครับผมน้องยอมใจเลยนะครับผมนะหรือว่ามันดึกว่ามันง่วงนอนหรือเปล่านะครับผมนะฮะโอเคนะผมขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ก็เอาไปเลยนะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับผมมาดูซิว่าในคลิปวิดีโอนี้จะมีสปอยอะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับโอเคฮะตอนนี้เราตัดมาที่หน้าทวิตนะครับผมนะของ IP Inda นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งมันจะมีโพสต์หนึ่งนะครับผมนะหลังจากที่มันแจ้งเตือนพี่เมื่อกี้นี้เลยนะครับผมนะเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมนะจากทางด้านของซอยเลตนะครับผมนะอ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมนะน่าจะเป็นหนึ่งในแอดมินหรือว่าน่าจะเป็นผู้ทำงานอะไรเบื้องหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ไม่ทราบนะครับน่าจะเกี่ยวกับช่างตัดต่ออะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับผมน่าจะเป็น teaser ของอัปเดตนั้นๆนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าเขาพูดอะไรกันบ้างนะครับผมนะขออนุญาตแปลแป๊บหนึ่งนะหลังจากแปลออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่ามัน crazy มากๆเลยนะครับผมนะใน Blox Fruit อะไรแล้วก็ HD อะไรก็ไม่รู้ของเขานะครับผมนะทุกคนเคยใช้ GO โหมดหรือเปล่านะครับผมไม่รู้มันคือโหมดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะรวมถึงตัวฉันด้วยนะครับผมนะตัวอย่างต่อไปนี้จะเป็นทางด้านของ next level หรือว่าเป็นไปตามขั้นตอนนั่นเองนะครับผมนะฮะมีเวลามากขึ้นนะครับผมเมื่อเทียบกับตัวอย่างเก่ากว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมน่าจะประมาณว่าน่าจะดีกว่าของเก่าๆอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะถ้าแปลไทยเป็นไทยอะไรประมาณนี้นะฮะฉันได้ตั้งชื่อมันว่า Roco House นะครับผมนะฮะคาดว่าตัวอย่างนี้จะเสร็จในสัปดาห์นี้นะครับผมนะแล้วก็นี่คือ teaser สั้นๆนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะตอนที่เขาพร่ำเพ้อมาเนี่ยก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะบางคนอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ขอไปด้วยละกันนะครับผมนะนี่คือแปลตาม Google Translate เลยนะครับผมนะสิ่งที่สำคัญเลยนะครับผมนะมีอยู่ประโยคนึงนั่นเองนะครับผมนะเขาบอกว่าคาดว่าตัวอย่างนี้จะเสร็จในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมนะแสดงว่าน่าจะอัปเดตภายในเดือนนี้แน่นอนนะครับผมนะฮะสำหรับใครนะครับผมนะที่มีไอเทมหรือว่าสิ่งของอะไรที่ยังฟาร์มไม่หมดนะครับผมนะหรือว่ายังเก็บตกไม่หมดเนี่ยนะครับให้รีบฟาร์มนะครับผมนะเพราะว่าในอัปเดตหน้าเนี่ยเป็นอัปเดตที่ใหญ่มากๆนะครับผมนะแล้วก็อลังการเวอร์ๆด้วยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการรีเมคใหม่นะครับผมนะหรือว่าจะเป็นการ revamp นู่นนี่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผลปีศาจหรือว่าจะเป็นทางด้านของดาบหรือว่าจะเป็นทางด้านของปืนหรือว่าจะเป็นทางด้านของเผ่านะครับผมนะรวมถึงเกาะใหม่นะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือทางด้านของผลปีศาจที่ตื่นนั่นเองนะครับผมนะเป็นทางด้านของผลโมจินะครับผมนะฮะโอเคฮะก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรับชม teaser สั้นๆกันเลยนะครับผมมาดูซิว่ามันจะว้าวขนาดไหนนะครับผมนะฮะมันเป็นเพียงแค่ sneak peek สั้นๆหรือว่าเป็น teaser สั้นๆหรือว่าตัวอย่างสั้นๆนั่นเองนะครับผมนะเพียงแค่4วินั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับผมว่ามันจะว้าวขนาดไหนนะครับผมนะฮะ
Where am I going?
เดี๋ยวนะคือ4วิมึงสั้นไปหรือเปล่าคือบางทีกูก็ยังหายใจไม่ทันเต็มปอดเลยกูยังไม่รู้สึกว่ากูจะตกใจตรงไหนดีนะครับผมนะคือมันสั้นไปคุณผู้ชมก็เดี๋ยวพวกเราเนี่ยนะครับผมนะรับชม teaser แบบเต็มๆหรือว่า sneak peek แบบเต็มๆดีกว่านะครับผมนะ4วิมันไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะฮะก็ให้รู้สึกตื่นเต้นสักประมาณสัก 0.1% นะครับผมนะก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะเป็น teaser สั้นๆโง่ๆอันนึงนะครับผมนะฮะก็ยังไม่รู้สึกว้าวอะไรมากมายนะครับผมนะก็รู้สึกว่าดูจากฉากแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนฟันเฟืองมีโซ่มีอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับผมน่าจะเป็นทางด้านของเกาะบิ๊กมัมหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นเกาะใหม่ก็ไม่รู้นะครับผมนะก็รู้สึกว่าพื้นที่มันไม่คุ้นเลยนะครับผมนะฮะสำหรับฉากข้างหลังนะฮะก็น่าจะ ให้ข้อมูลอะไรมากไม่ได้นะครับผมนะยังไงก็รอรับชม teaser เต็มๆดีกว่านะครับน่าจะเป็นภายในอาทิตย์นี้หรือไม่ก็เดือนนี้แน่นอนนะครับผมน่าจะไม่เกินปลายเดือนนี้แหละนะถ้ามันเกินไปเดือนนี้หรือว่าเกินเดือนหน้าไปกูว่ากูลบเกมทิ้งดีกว่านะครับผมนะโอเคนะผมก็หยอกๆเล่นนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะล่าสุดคือตอนนี้คือเที่ยงคืนแล้วนะครับผมนะฮะโอเคผมนะก็คลิปวิดีโอนี้อาจจะตัดประมาณตอนเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับคาดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะได้ปล่อยประมาณช่วงเช้านะครับผมนะประมาณแบบก่อนไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะตื่นมาก็อาจจะเห็นคลิปวิดีโอนี้ซะแล้วนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็ช่วงนี้รู้สึกนอนดึกมากๆเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะฮะบ๊ายบายนะครับผมนะฮะโอ้ยง่วงนอนมากเหลือเกินนะครับน้องๆ
So you're still thinking.